และในศึกการประลองรอบสองปรมาจารย์ตัวโกงนั้นเขาก็มาประกาศไปว่าศึกในรอบนี้และเหล่าศิษย์ทุกคนนั้นก็จะต้องมาถูกจับรายชื่อขึ้นมาไปแบบสุ่มและสำหรับศิษย์คนไหนที่ก็สามารถเอาชนะมาได้ถึงสี่เกมรวดด้วยกันและคนคนนั้นก็จะผ่านเข้ารอบซึ่งในรอบแรกเนี่ยนะครับและพระเอกเขานั้นก็มาจับฉลากเจอไปกับศิษย์พี่ฝ่ายดีคนนี้ซึ่งนั่นก็คือเสี่ยวเหลิงนั่นเองซึ่งเสี่ยวเหลิงเนี่ยนะครับก็ถึงกับต้องยิ้มแห้งออกมาเมื่อเขารู้ตัวว่าก็จะต้องมาเจอกับพระเอกไปและเขาก็จะต้องไม่รอดแน่ๆซึ่งก่อนที่ศึกการแข่งขันมันก็จะเริ่มต้นขึ้นและศิษย์พี่เสี่ยวเหลิงเขาก็เคยบอกกับพระเอกเอาไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเกิดจะต้องมาเจอกันไปแบบจริงๆแล้วล่ะก็และเขานั้นก็อยากที่จะมาเจอกับพระเอกไปในรอบหลังๆมากกว่าจะได้ผ่านเข้าไปสู่ในรอบที่มันก็ลึกไปได้มากกว่านี้แต่เขาก็ดันมาเจอกับพระเอกไปในรอบแรกไปซะได้นะครับซึ่งต่อมาและเซียวเหลิงนั้นก็จึงประกาศบอกกับกรรมการไปนะครับว่าเริ่มประลองไปได้เลยจะได้ไม่เสียเวลาและเซียวเหลิงเขาก็เดินลงมาจากเวทีไปเป็นการยอมแพ้เป็นเพราะว่าถึงสู้ไปก็คงจะชนะพระเอกไม่ได้แต่ก่อนที่เขานั้นจะไปก็ยังได้หันมาบอกกับพระเอกไปก่อนว่าชิ้นนั้นจงเอาชนะและก็ได้อันดับที่หนึ่งของรอบนี้มาให้ได้จะได้ไม่เสียแรงที่ข้านั้นต้องมายอมแพ้ไปตั้งแต่รอบแรกนี้และพระเอกเขานั้นก็จึงพยักหน้ามาตอบตกลงไปด้วยสีหน้าที่ก็จริงจังแบบเป็นอย่างมากเนี่ยนะครับผมเป็นเพราะว่าเขานั้นก็ไม่อยากที่จะมาให้ศิษย์พี่เสี่ยวเหลิงที่เป็นคนที่ดีกับเขามากๆจะต้องมาผิดหวังไปและอดที่จะได้รับสิทธิ์ให้ไปยังที่สำนักที่มีชื่อเสียงเป็นเพราะว่ามันก็จะมีเพียงแค่สี่อันดับแรกเท่านั้นนะครับที่จะได้ไปยังที่แห่งนั้นและรอบต่อมาพระเอกเนี่ยก็ถึงกับอึ้งเลยนะครับเป็นเพราะว่าคู่ประลองคนต่อมาของเขานั้นก็จะเป็นศิษย์พี่ชือหยุนนั่นเองซึ่งนางก็เป็นคนที่ดีกับพระเอกเอามากๆและชือหยุนนางก็จึงมาประกาศขอยอมแพ้ไปอย่างสง่างามและบอกกับพระเอกไปนะครับผมว่าเจ้านั้นก็ไม่ต้องเสียใจหรอกเป็นเพราะว่าการสอบในครั้งนี้แค่ดูก็รู้แล้วว่ามันก็มีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลอยู่อย่างแน่นอนเหล่ากับว่ารายชื่อนั้นก็ไม่ได้ถูกสุ่มขึ้นมาแต่อย่างใด แต่มันก็เป็นการล็อกรายชื่อเอาไว้ตั้งหากและการที่ข้านั้นก็จะมาประกาศยอมแพ้ไปก็ถือว่าดีแล้วล่ะเพราะถึงเรามาต่อสู้กันไปและข้าก็คงจะมาพ่ายแพ้ให้กับเจ้าไปอยู่ดีละนะและจากนี้ไปข้ากับเสี่ยวเหลิงนั้นก็จะคอยมาเอาใจช่วยเจ้าไปอยู่ที่ข้างสนามซึ่งพอมาถึงในวินาทีนี้เนี่ยนะครับผมและพระเอกของเรานั้นก็เริ่มที่จะไม่สบอารมณ์แบบเป็นอย่างมากแล้วเป็นเพราะว่าเขานั้นก็รู้ดีว่ามันเป็นพวกตัวโกงที่เล่นไม่ซื่อในการแข่งขันในครั้งนี้แน่นอนเป็นเพราะมันก็จะเป็นการสอบของตระกูลหนานกงและนั่นก็หมายความว่าพวกมันจะทำอะไรมันก็ย่อมได้อยู่แล้วและพระเอกเขานั้นก็ได้คิดในใจไปนะครับว่าจะต้องมาเอาคืนพวกมันไปอย่างสาสมให้มันก็สมกับที่พวกมันนั้นได้มาทำแบบนี้กับศิษย์พี่ของเขาซึ่งพระเอกนั้นเขาก็ยังได้มองหน้าไปที่ปรมาจารย์ตัวโกงเพื่อเป็นสารบอกไปนะครับว่าเขานั้นก็แค้นมันจัดซึ่งอาจารย์แกนั้นก็ยิ้มตอบกลับพระเอกเป็นการยิ้มแสยะเพื่อบอกไปนะครับว่าข้าก็ได้มาเล่นขี้โกงแบบนี้แล้วมันจะทำไมล่ะและเด็กอย่างเจ้ามันก็จะไปสามารถทำอะไรไปได้กันและในรอบก่อนเจ้าเนี่ยก็ทำให้ข้านั้นได้เกิดความอับอายแบบเอาไว้มากเลยทีเดียวและในรอบนี้มันก็ถึงเวลาแล้วที่ข้าจะต้องมาเอาคืนเจ้าไปบ้างแล้วไงซึ่งต่อมาศิษย์พี่เสี่ยวเหลิงของพระเอกนั้นเขาก็ยังไม่ได้พ่ายแพ้ไปสักทีเดียวเป็นเพราะว่าจะต้องมาแข่งขันไปต่อจนกว่าที่จะมาครบสี่รอบไปนั่นเองเนี่ยนะครับและในรอบต่อๆมาตัวเขาก็ได้ถูกจับให้มาเจอกับหนึ่งในคู่ต่อสู้ที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุดของการสอบในครั้งนี้อย่างเช่นศิษย์พี่ฮวงหลงนั่นเองนะครับซึ่งมันก็ทำให้ในการต่อสู้มันก็ออกมาผลนั้นก็เป็นเอกฉันท์ว่าเสี่ยวเหลิงนั้นก็พ่ายแพ้ไปด้วยกระบวนท่าเพียงน้อยนิดและศิษย์พี่ฮวงหลงซึ่งเขานั้นก็เป็นคนดีและถึงแม้ว่าเขานั้นก็จะไม่อยากทำแบบนี้แต่เขาก็จำเป็นจะต้องทำไปนะครับเป็นเพราะว่าเขาก็ต้องการอยากที่จะสอบผ่านและก็มาติดอันดับหนึ่งในสี่ไปให้ได้และต่อมาศิษย์พี่ชือหยุนของพระเอกนั้นก็ถูกจับรายชื่อให้มาเจอกับตัวโกงอย่างเช่นไอ้เจ้าหนานกงเฉินซึ่งหมอนี่มันก็เป็นคนที่เก่งกาจแบบมากๆเป็นทุนเดิมอยู่แล้วมันก็สามารถโจมตีใส่ศิษย์พี่ชือหยุนเพียงแค่ครั้งเดียวก็ทำให้นางนั้นก็ถึงกับร่วง ลงมากองอยู่ที่พื้นและมันก็ยังได้มาพูดจาเหยียดหยามพวกศิษย์พี่ของพระเอกทั้งสองคนนี้ไปอีกนะครับว่าพวกเจ้าทั้งสองคนนั้นก็เป็นถึงศิษย์ลำดับที่ ติดหนึ่งในห้าของศิษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดที่เพิ่งจะสอบผ่านเข้ามาได้อีกด้วยแต่ว่ามันก็ช่างน่าเสียดายนะที่จับฉลากมาเจอกับข้าและทำให้เจ้าถูกกำจัดทิ้งไปได้อย่างง่ายดายเช่นนี้และก็ไม่สมกับเป็นศิษย์อัจฉริยะที่เหล่าผู้คนต่างๆนั้นก็เคยพูดถึงพวกเจ้าในแง่ดีเลยซึ่งมันนะครับก็มีพวกผู้คนได้ต่างพากันและบอกไปว่านี่มันก็จะต้องเป็นการจับฉลากแบบปลอมๆแน่ๆและทำมาอย่างนั้นทำไมการจับฉลากเนี่ยมันก็ถึงดูเหมือนกับว่าเป็นการล็อกรายชื่อเอาไว้มากกว่าเลยและตัวโกงมันก็บอกไปว่าเจ้าพูดอะไรนะข้าก็ไม่เห็นจะเข้าใจในสิ่งที่พวกเจ้านั้นได้ทักท้วงมาเลยและทั้งหมดนี่มันก็เป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญมันก็เท่านั้นแหละและศิษย์พี่ก็บ่นต่อไปเลยนะครับว่าน้อยแน่ไอ้เจ้าพวกบ้านั่นตระกูลหนานกงมันก็ได้คิดจะจับพวกเราให้มาแข่งขันกันไปเองตั้งแต่ตอนเริ่มและทำแบบนี้มันก็ยิ่งจะมีแต่เข้าทางและทำให้พวกมันนั้นก็ได้เปรียบในการแข่งขัน